ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผม จะมา รีวิวการใช้งานอีกรอบหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ อัพอุปกรณ์ใหม่นะครับ เนื่องจากของเดิมนี่ไฟไหม้นะครับ โดน จิ้งจกนะครับ โดนจิ้งจกเข้าไปช็อตที่ MPPT ฝั่งขาเข้านะครับผม แรงดันจากแผง 150 โวลต์นะครับ เลย ทำให้ MPPT ไหม้นะครับ ก็เลยจัดการอัพระบบใหม่หมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นระบบใหม่นะครับที่ อัปเกรดไว้ นะครับ อันดับแรกเลย เดี๋ยวเรา ขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นไปเปิดไปปิดแล้วกัน เดี๋ยวผมขึ้นไปปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟฟ้านะครับ เปิดหลอดไฟฟ้าไป2หลอดนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็นตู้ไฟบ้านนะครับ ผมจะเอา เบรกเกอร์ลงนะครับ เบรกเกอร์ main breaker นะครับ ถ้าลงแล้วไฟตรงนี้ก็จะดับแล้วครับ เอาลงเลยนะครับ ไปตัวนี้คือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ที่แจ้งไว้ตะกี้ไฟฟ้าก็คือดับหมดแล้ว ตอนนี้ ก็จะเป็น อุปกรณ์ DC และอุปกรณ์ AC จากโซลาร์เซลล์ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ DC สว่างอยู่ครับเนี่ยครับ หลอดไฟ DC 1 หลอดนะครับ ที่ใช้อยู่ ตัวนี้ก็มีแยก control charge มาอีก1จุดนะครับ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ แล้วก็คุมหลอดไฟ DC นะครับ ก็ยังมีพัดลม DC อีกนะครับ ตัวนี้ใช้มา4 ปีนะครับ ตัวนี้ พัดลม DC เปิดได้ปกติเลยครับ ไปดูต่อครับ ทีนี้ อุปกรณ์หลักที่ผมใช้นะครับเดี๋ยว ตัวนี้ก็เป็นในห้องนะครับ ในห้องนอนลูกๆนะครับ ก็จะมีพัดลม DC อีกนะครับ ก็จะมีพัดลม DC อีก แล้วก็จะมี control charge แยกย่อยมาอีกนะครับ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ใช้ไฟแสงสว่าง DC นะครับ1หลอดหลอดเล็กๆเองครับนี่ครับ นี่ครับหลอดเล็กๆทั่วห้องเลยครับ สว่างทั่วห้องครับนี่ครับ ครับ ตอนนี้เปิดแอร์ด้วยนะครับผม ตอนนี้เปิดแอร์ด้วยนะครับ ผมเอาเบรกเกอร์ ไฟบ้านลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์นะครับ เปิดไว้ 19 องศานะครับ แต่ใช้จริงๆก็เปิดประมาณ 24-25 นะครับ พอดีวันนี้ อุณหภูมิ หนาวครับข้างนอกนะครับ แล้วคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงานนะครับ ก็เลยต้องเปิด แอร์เพื่อจะทำการรีวิวนะครับ ให้อุณหภูมิต่ำนะครับ ใช้จริงอยู่ที่ประมาณ 24-25 นะครับ ตัวนี้แอร์ 9,000 BTU นะครับ แอร์อินเวอร์เตอร์ นะครับผม เปิดทุกวันนะครับ ประมาณ 2 ทุ่มถึง 6 โมงเช้านะครับ ตัวนี้ อันนี้ 1 ห้องนะครับ เปิดค้างไว้เลยนะครับ ไม่ปิดนะครับ แล้วก็ไปดูอีก 1 ห้อง เปิดแอร์พร้อมกันนะครับ 2 ตัว ตัวนี้อีก 1 ห้องนะครับ ก็เปิดไว้ที่ 19 องศาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็แอร์ 9,000 BTU นะครับผม แอร์ 9,000 BTU อินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อ จะเอามาใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ครับ จะได้ประหยัด พวกพลังงานแบตเตอรี่นะครับ หลอดไฟ DC นะครับผม หลอดไฟ DC AC คือตรงนี้นะครับไม่ติดนะครับ เพราะว่าเราเอาเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับ เปิดไม่ติด หลอดไฟ DC รู้สึกจะประมาณ 10 วัตต์นะครับ หลอดเดียวครับ ก็ สว่างทั่วห้องนะครับ หลอดไฟหลอดนี้ 5 ปีครับ ใช้มา 5 ปี ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ในห้องก็มี control charge เหมือนกันครับผม เอาไว้แยกย่อยนะครับ แยกระบบ ผมชอบที่จะแยกระบบปลีกย่อยเยอะๆครับผม ก็ไว้ชาร์จโทรศัพท์ ไว้ใช้พัดลม DC อีกเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็พัดลม DC นะครับ เปิด ต้องบอกว่าตัวนี้ก็ใช้มาประมาณ 5 ปีได้ครับ นี่ครับ ให้ดู body ครับ body เหลืองเลยครับ body เหลืองนะครับ ใช้มาประมาณ 5 ปี ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ พัดลม 2 ตัวนะครับ เปิดได้ปกติเลย เดี๋ยวเปิด นะครับ เปิดพัดลม เราจะเห็นว่าตอนนี้ไฟดับถูกไหมครับ พัดลมเราใช้ได้ แสงสว่างเราใช้ได้ ชาร์จโทรศัพท์เราก็ชาร์จได้ แอร์เราก็เปิดได้นะครับ และไม่ได้เปิดได้ตัวเดียวนะครับ เปิดได้2ตัวนะครับ ก็คือห้องนี้1ห้อง แล้วก็ ห้องนี้อีก1ห้องนะครับ เปิดอยู่ เรื่องแอร์จบไปนะครับ เรื่องแอร์ เรื่องพัดลมแสงสว่างชาร์จโทรศัพท์บนบ้าน จบไป ครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เปิดไปก็เสียดายพลังงาน ครับผมบันทึกต่อนะครับ ตะกี้มือไปโดนนะครับผมดับ ก็ต่อเนื่องก็คือว่าพลังงานเราฟรีนะครับ เราก็ควรประหยัดด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเลย เราจะไม่เปิดทิ้งขว้างนะครับ แม้ว่าเราจะมีพลังงานมีแผงเยอะมีแบตเยอะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ควรจะเปิดทิ้งเปิดขว้างนะครับ แสงสว่างก็เปิดได้ครับ นิดหน่อยไม่มีปัญหา ทีนี้ มาดู รอบบ้านอีกสักนิดนึงครับเคยถ่ายไปเยอะแล้วครับเรื่องไฟรอบบ้านนี้นะครับ ก็จะเป็น บริเวณ รอบบ้านกลางทุ่งนานะครับบ้านอยู่กลางทุ่งนาหลอดไฟ รอบบ้านเยอะครับ ตรงนั้นก็เป็นที่จอดรถก็จะมีหลอดไฟ หน้าบ้านก็จะมีหลอดไฟหน้าบ้านนี่ก็5 ปีเหมือนกันครับ หลอดไฟหน้าบ้านใช้มา5 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่จอดรถก็มีหลอดไฟไว้นิดหน่อยครับ วันนี้โชคดีครับไม่มีแมงเม่า อันนี้ก็เป็นเวลาบริเวณข้างบ้านนะครับก็ มีหลอดไฟไว้เดี๋ยวไปดูคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานกันนะครับ นี่ครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ทำงานนะครับ เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด 9,000 BTU นะครับ ก็อีกหนึ่งตัว ก็ทำงานนะครับตัวนี้เป็นซัมซุงนะครับ อินเวอร์เตอร์ 9,000 BTU เหมือนกันครับ นี่ก็เป็นหลอดไฟแสงสว่าง รอบๆบ้าน เรื่องหลอดไฟเยอะมากครับ ตรงนั้นก็เป็นห้องน้ำ ตัวนี้บ้านหมานะครับบ้านหมา ก็มีพัดลมนะครับพัดลมตัวนี้ก็ เปิด 24 ชั่วโมงเลยครับไม่เคยปิดเลยครับ บ้านหมาครับ เจ้าทาโร่ครับทาโร่ ตัวนี้ไข่ต้ม ตัวนี้ไข่ต้ม ตัวนี้อีแดงครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟห้องน้ำนะครับ เอาเรื่องหลอดไฟก่อนนะครับหลอดไฟก็ประมาณนี้ครับหลอดไฟ เยอะ ทีนี้มาดูตะกี้เราสับคัทเอาท์ลงแล้วเนาะเรามาดูปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ปั๊มน้ำทำงานนะครับ ปั๊มน้ำทำงานทีนี้ตู้เย็นล่ะ ตู้เย็นก็ทำงานนะครับ ไฟดับนะครับตู้เย็นแล้วก็ทำงาน ทีวีเราก็ดูได้ปกตินะครับ เอาอะไรเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูระบบตัวนี้หม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าวก็อุ่นไว้นะครับ อันนี้ก็ร้อนแล้วครับ พัดลมไฟฟ้า พัดลมไฟฟ้า เปิดปกตินะครับจาก อินเวอร์เตอร์ชุดนั้นนะครับ วันนี้หนาวครับไม่ได้เปิดพัดลมแล้วครับ โดยรวมนะครับของโหลดการใช้งานนะครับ ก็ มีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างที่บ้านหนึ่งควรจะมีนะครับ ตู้เย็นตู้แช่พัดลมหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้าปั๊มน้ำ ทีวีแอร์ ทุกอย่างนะครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ นะครับ เดี๋ยวจะเจาะจงไปที่อินเวอร์เตอร์แล้วครับ2ตัวนี้นะครับเพราะว่า ตัวข้างบนก็ไม่มีอะไรครับผม เดี๋ยวเรามาดูแอร์ก่อน แอร์2ตัวนะครับเปิดไว้ตะกี้นะครับ กินไฟอยู่แค่600กว่าวัตต์เองนะครับ ตอนนี้อาจจะคอมเพรสเซอร์อาจจะทำงานลดลงแล้วนะครับผม เพราะว่าวันนี้อากาศเย็นครับ เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิสักนิดหนึ่งก่อนว่าอากาศภายนอก เท่าไหร่ เดือนพฤษภานะครับเดือนพฤษภานะครับอุณหภูมิ20องศานะครับผม กับเปิดแอร์ไว้19นะครับเพื่อต้องการให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน มาเข้าเรื่องเลย อินเวอร์เตอร์เขียวนะครับ2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 1,600 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 3,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับเครื่อง run อยู่นะครับ นี่ครับ โหลดตอนนี้ 22% นะครับแบตเตอรี่เหลือ52โวลต์นะครับผม AC ไม่ได้ใช้นะครับ AC 0 โวลต์นะครับ AC ครับ ตัวนี้ เปิด ทีวีอยู่นะครับตัวนี้ทีวีเปิดจากตัวนี้นะครับทีวี หม้อหุงข้าวนะครับแต่หม้อหุงข้าวน่าจะตัดไปแล้วแล้วก็ปั๊มน้ำตู้เย็นนะครับเปิดจากตัวนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับอุปกรณ์นะครับก็มีประมาณนี้ครับ บ้านช่างครับต้องมีอุปกรณ์เยอะครับผม ก็ เคยโดนถามเยอะนะครับว่าทำไมใส่เยอะแยะจัง ทำไมใส่เยอะแยะจังจะ โอ้เจอเยอะเลยครับสมัยก่อนนี่เจอเทพ ต่อว่ามาเยอะเลยว่าทำไมใส่เยอะแยะ ก็ใช้เยอะขนาดนี้นะครับเนาะ จะไม่ใส่เยอะได้ยังไงมันตัวเดียวไม่ตอบโจทย์ครับผมเน้นย้ำมาเสมอนะครับว่าตัวเดียวไม่ตอบโจทย์ครับ เวลามีปัญหาก็ล่มทั้งระบบนะครับเดี๋ยวดูเรื่องแบตเตอรี่บ้าง มีลูกบอลดับไฟนะครับหลังจากเกิดไฟไหม้ไปรอบหนึ่ง ลูกบอลดับไฟมีเครื่องดับเพลิงมีพร้อมนะครับทีนี้ เดี๋ยวมาดู แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ประกอบเองทั้งหมดนะครับผม แบตเตอรี่สั่งซื้อมาทั่วไปครับมาเป็นก้อนๆๆๆแล้วก็มาประกอบนะครับ ประกอบไปตามมีตามเกิดครับไม่ได้เก่งครับแต่ก็ทำใช้เองได้ครับ ตัวนี้ 48 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ รันอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้แอร์อย่างเดียวนะครับ ใช้แอร์อย่างเดียว 2 ตัวอย่างอื่นไม่ร่วมเลยครับ ผมไม่ต้องการให้อินเวอร์เตอร์ตัวเดียวทำงานหนักไม่ต้องการให้แบตเตอรี่ชุดเดียวทำงานหนักครับผมต้องการความทนทานด้วยไม่ได้แค่ใช้ได้นะครับหลายคน ตัวเดียวแบตชุดเดียว ใช้สารพัดอย่างเลยครับพอพังทีก็พังทั้งระบบ ไม่ผิดนะครับแบบนั้นไม่ผิด แต่ผมชอบแบบนี้นะครับผมชอบแบบนี้ผมชอบให้ทุกอย่างทำงานเบาๆครับอยากให้อยู่ด้วยกันนานๆทนๆครับผม ตัวนี้แอร์อย่างเดียวนะครับนะแอร์อย่างเดียว ตัวนี้ แค่ 1,600 วัตต์นะครับแต่ใช้เพียบเลยครับ พัดลมทีวีตู้เย็นปั๊มน้ำหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้า เวลาคนมาถามว่าเอ้า 1,600 วัตต์ แล้วมันจะพอใช้เหรอ นะครับ เจอถามบ่อยมากแค่ 1,600 วัตต์มันจะไปพอใช้เหรอ ต้องรู้จักแบ่งโหลดนะครับผม ต้องรู้จักแบ่งโหลดครับแบ่งเวลาใช้งานนะครับผม ตัวนี้ 24 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ 24 โวลต์ 200 แอมป์นะครับผม ประกอบเองเช่นกันนะครับผม ตัวนี้ใส่ BMS ทุกชุดผมใส่ BMS หมดนะครับ ใครจะไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับผมต้องการความปลอดภัยครับผม BMS Active Balance ใส่ทุกตัวครับผม ใช้เป็นนะครับ BMS ถ้ามันตัดนี่ครับอินเวอร์เตอร์เราจะมีปัญหานะครับ แต่เราก็ต้องรู้จักการใช้นะครับให้มันไม่ตัดครับ ใช้ให้มันไม่ตัดก็คือใช้ไม่เยอะนี่แหละครับผม ใช้ให้น้อยๆอย่าไปคิดว่าโอ๊ยพลังงานฟรี จะใช้เยอะๆเยอะๆเยอะๆต้องแบ่งเบาภาระเขาด้วยครับผม ต้องแบ่งเบาภาระนิดนึง มันจะได้ไม่หนักแบตก็ไม่หนักแบตก็ทำงานเบาอินเวอร์เตอร์ก็ทำงานเบา นะครับมันก็ทนเลยครับ ผมเห็นบางคนใช้ไม่ทนเลยก็เล่นสักตัวเดียวเล่นทั้งบ้านนะครับ ตัวนี้พัดลมทีวีแสงสว่างตู้เย็นหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้า โอ้เครื่องดนตรีผมก็เล่นจากชุดนี้ทั้งหมดนะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ2ตัวนี้ ตัวนี้เป็นระบบแสงสว่างรอบบ้าน ทั้ง2ชุดเลยนะครับแสงสว่างระบบ 12 โวลต์ที่เห็นอยู่นะครับ แสงสว่างระบบ 12 โวลต์หลายๆตัวนี้ครับ จากแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ รวมถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ นี่ครับทั้งบ้านก็มีแบตอยู่แค่นี้เองครับ นี่ครับมีแค่นี้ครับ อ้อยังมีอีกก็คือเป็นแผงยิบยิบย่อยๆนะครับ แบตตัวนี้นะครับ ใช้แผง150วัตต์ชาร์จนะครับ ชาร์จที่ตัวนี้นะครับใช้แสงสว่าง แค่ 3-4 หลอดเองครับใช้แผง150วัตต์ บางคนแผง150วัตต์ใช้ทั้งบ้านก็มีครับผมแล้วก็บอกว่าไฟไม่พอใช้ นะครับ ตัวนี้ ก็ยังมีแยกย่อยอีกนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งลูก แสงสว่าง1หลอด2หลอดแล้วก็พัดลมตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับใช้จากแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับพัดลม นี่ครับ พัดลมตัวนี้ก็เก่ากึกครับ5ปีได้แล้ว ผมเลือกที่จะแยกนะครับแล้วก็ผมชอบที่จะแยกด้วยครับ มันทำให้เราเดินสายง่ายด้วยครับบางทีโหลดมันอยู่ไกลครับมันเดินสายไกลลำบากครับแบบนี้ครับที่ผมชอบ แยกทุกอย่าง ถามว่าเวลามันมีปัญหาในระบบเนี่ย แทบไม่รู้สึกครับเพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่อีกหลายๆอย่างก็ใช้ได้นะครับผม เท่ากับว่าตอนนี้นะครับที่บ้านไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเลยถูกไหมครับเพราะว่าเอาเบรกเกอร์ลง ทีนี้ตัวนี้ ATS นะครับเป็นตัว ATS นะครับ นี่ตัวนี้เขียนฟรีเนี่ยมันหันไปหาฟรีหมดเลยครับ ก็คือไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ จะใช้ไฟฟ้าตอนไหนใช้ตอนกลางวัน ตอนกลางวันผมใช้ไฟฟ้าครับเลือกที่จะใช้ไฟฟ้า โดยใช้ระบบ on grid ก็ อาจจะไม่ถูกต้องที่สุดนะครับเพราะว่าระบบ on grid ผมไม่ได้แจ้งการไฟฟ้านะครับแต่ว่าระบบ on grid ผมก็ใส่ระบบกันย้อนนะครับ ใช้เพื่อ เอาไฟนะครับใช้เพื่อเอาไฟ ที่แผงผมผลิตได้ตัวนี้ผมใส่อยู่11แผงนะครับ เอาไฟที่ผลิตได้นะครับ เอามาชาร์จใส่แบตลูกนี้นะครับ ผมใช้ AC ชาร์จนะครับ ใช้ AC ชาร์จด้วย แล้วก็ใช้ แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จด้วยจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ตัวนี้เป็น MPPT 60 แอมป์นะครับตัวนี้60 แอมป์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ใช้แผงชาร์จหาแบตเตอรี่ชุดนี้ด้วย ใช้ AC ชาร์จ จาก on grid ผ่านตัวอินเวอร์เตอร์ระบบ AC ชาร์จเขาชาร์จตัวนี้ด้วย ทำไมต้องใช้2ตัว เพราะว่า ตัวนี้นะครับ มันไม่สามารถชาร์จทั้งแผงและทั้ง AC ชาร์จได้ในคราวเดียวกันนะครับมันไม่สามารถชาร์จได้เลยจำเป็นที่จะต้องแยกชาร์จลงมาอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วทำไมไม่ใช้ AC ชาร์จชาร์จไปเลยทีเดียวล่ะให้มันเต็ม เพราะว่าถ้าใช้ AC ชาร์จอัดไปเต็มที่เวลาแดดไม่พอนะครับ มันจะกินไฟหลวงครับ ถ้าแดดไม่พอ on grid ผลิตมาไม่พอมันจะกินไฟหลวง มันก็ จะประหยัดได้ไม่ถึงที่สุดนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องแยกแผงตัวนี้ใช้ 4-6 แผงนะครับผม แยกมาชาร์จ มาช่วยชาร์จนะครับ เอาโซลาร์เซลล์มาชาร์จด้วย แล้วก็เอา AC ชาร์จนะครับ มาชาร์จแบบ medium ครับ ชาร์จเบาๆประมาณ 15 แอมป์นะครับ ตัวนี้ชาร์จประมาณ 15 แอมป์นะครับ ชาร์จลงแบต แล้วก็ใช้ตัวนี้ชาร์จด้วยนะครับ ช่วยกันลงแบตเต็มใน 1 วันครับผม ตอนกลางคืนเปิดแอร์ได้สบายครับผม ตัวนี้ก็ เป็นระบบ หลักๆคร่าวๆครับ ก็ต้องมีเยอะครับ ผมต้องเน้นย้ำเลยว่าของผมต้องมีเยอะ มีน้อยไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์ ทุกรายละเอียดมันไม่ตอบโจทย์ครับผม ถ้าใช้ตัวเดียวโอ้พังแน่ๆครับ พังมาทีพังหมดเลยครับผม ตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำนะครับ เป็นปั๊มน้ำนะครับ บ้านผมอยู่กลางทุ่งนานะครับ ไม่มีระบบประปานะครับ ใช้น้ำบาดาลนะครับ ใช้น้ำบาดาลบ่อบาดาลอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ เป็นปอกเหล็กเห็นไหมครับนะปอกเอ้ยไม่ใช่ปอกเหล็กครับ ปอกปูนนะครับ ใช้ปั๊ม submerse ครับ ใช้ปั๊ม submerse นะครับ ก็ใช้ submerse โซลาร์เซลล์ครับ แท้งน่าจะมีน้ำได้ประมาณสัก 3-4 พันลิตรนะครับ ก็เต็มทุกวันครับผม เต็มทุกวันครับ ใช้แผง 150 วัตต์นะครับ ตัวนี้ใช้แผง 150 วัตต์อยู่ 4 แผ่นนะครับผม ก็เต็มทุกวันครับ ระบบเบื้องต้นก็หลังจากอัปเกรดแล้วก็ประมาณนี้ครับ ใช้งานได้ดีครับ มีโหลดทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เปิดหลอดไฟอยู่ทั้งบ้านนะครับ มี 13 โวลต์นะครับ โวลต์แข็งมากนะครับ แบตลิเธียมโวลต์แข็งครับผม ขนาดตัวนี้ขนาดเปิดแอร์อยู่นะครับ 48 โวลต์นะครับ แบตยังมีอยู่ 52 นะครับ แอร์ก็เปิดนะครับ แต่ว่าโหลดตอนนี้แค่ 22% ก็ พอหอมปากหอมคอครับผม ก็ ใช้ทั้งบ้านจริงๆครับ ใช้จริงๆ ใช้ทุกวัน ใช้มานานแล้วครับ ใช้มาหลายปีแล้ว แต่ว่าไอ้หลายปีเนี่ยก็ค่อยๆปรับปรุง ค่อยๆปรับปรุง มันก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันครับผม เพราะว่ามันใช้ดีครับ หลังจากที่ ปรับปรุงแล้วเราก็เลือกของดีมาใช้ครับ เพื่อความทนทานครับผม ก็ ผมยังยืนยันอีกนะครับว่าการแยกชาร์จแยกใช้ของผมเนี่ย มันตอบโจทย์ผมครับผม มันทนทานดีครับ ก็ใช้เวลามานานพอสมควรแล้วครับผม 15 นาทีกว่าแล้ว ก็จบการ รายงานแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ขอบคุณครับ